ร้องจัดเช้าๆ กินกันแต่ไม่ไหวหิว โอ้โห ดูนี่อ้วนตึกเลย ตัวเล็กตัวน้อยแล้วจะขึ้นไปทำไมนะ เช้าๆให้กินกระถินก่อนนะครับผม บ่ายๆค่อยบอกไปกินแปลงหญ้านะ เพราะแกะเรากินกระถินแบบนี้เถาแบบนี้ต้นไม้ไง ความเจริญเติบโตก็จะไวนะครับผม กินอิ่มกินเยอะพักผ่อน รอบเย็นมาก็เป็นฟางแห้ง เป็นแบบนี้ทุกวันวนเวียนไปทุกวันในการเลี้ยงแกะนะครับผม เพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านที่สนใจอยากจะเลี้ยงก็เลยยังไม่เข้าใจเราก็เลยบอกเพื่อเป็นแนวทาง หรือท่านอยากจะเอาความชัดเจนกว่านี้โทรมาพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทร 0898290605 นะครับผม เพื่อเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่สนใจเลี้ยงแกะนะครับ อย่างนั้น ก็ตรงนี้เรามีพื้นที่อยู่ 8 ไร่ เราก็จะล้อมรั้วจากโรงเรือนนี่ล้อมรั้วรอบเลยประมาณไร่หนึ่งนะครับผม ไร่หนึ่งกินกระถินเสร็จก็จะเดินกินหญ้าตามที่เราล้อมไว้เดินกินหญ้าไปบ่ายๆก็ออกแปลงใหญ่นะครับผม คือหญ้าเกิดจากธรรมชาติหลากหลายนะแกะชอบนะครับ กินได้หลากหลายดีเช้าๆเราก็จะให้กินแบบนี้นะครับผม มีกระถินมีเถาไม้มีอะไร ได้หลายอย่างตัวเล็กตัวน้อยกินได้หมดนะครับ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นครั้งแรกกดติดตามไว้นะครับผมนะ ก็จะมีวิดีโอเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะ ให้เพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรได้ชมเรื่อยๆทุกๆวันนะครับผม เป็นอาชีพที่มั่นคง เข้าสู่ปีที่ 7 แล้วครับสำหรับการเลี้ยงแกะเรานะครับผม เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกร กินดีครับ ดูดิ ตัวเล็กตัวน้อยกินหมดนะครับ นี่กินนมแม่อยู่นะ แต่ก็กินกระถินกินใบไม้ได้แล้วนะครับ หลายท่านบอกพื้นที่แถวบ้านไม่มีกระถินเลยกินหญ้าได้ไหมโอ้มีหญ้ามีฟางแห้งก็กินได้สบายๆครับ หลักๆเลยเขาคือกินหญ้านะครับผมสำหรับแกะเนี่ยครับ การหลายๆท่านบางที่เลี้ยงไม่กินกระถินด้วยซ้ำนะครับขึ้นอยู่ที่การหัด แต่ที่ เราอยู่นี่มันแหล่งกระถินสมบูรณ์เราก็เลยต้องฝึกให้กินกระถิน ขึ้นอยู่ที่การฝึกให้กินนะครับผม แหล่งอาหารสมบูรณ์แบบไหนก็ให้กินแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นทางปาล์มใบมะพร้าวใบปาล์มกินหมดนะครับ สำหรับท่านที่เลี้ยงปาล์มก็กินใบปาล์มเขาเรียกทางปาล์ม ปลูกมะพร้าวน้ำหอมเยอะก็กินใบมะพร้าวน้ำหอมได้นะครับผมก็กินกันนะครับ ไปเห็นมาหลายที่ ขึ้นอยู่ที่สภาวะสิ่งแวดล้อมที่เราเลี้ยงนะผม ตัวนี้กินพืชกินใบไม้เป็นหลักนะครับ กินหญ้าเป็นหลักกินฟางแห้งเป็นหลักมันก็จะง่ายนะครับสำหรับแกะ แกะกินได้หลากหลายนะครับ ขึ้นอยู่ที่ภาวะพื้นที่แวดล้อมที่เลี้ยงอยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องว่ากระถินอย่างเดียวนะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับ หลายๆท่านเข้าใจว่าจะให้กินกระถินอย่างเดียวไม่ใช่ คือพื้นที่ที่เราอยู่แหล่งอาหารของกระถินมันอุดมสมบูรณ์เราก็ให้กินกระถินนะครับ ขึ้นอยู่ที่สภาวะสิ่งแวดล้อมนะครับ